สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธี รีเซ็ตเครื่องนะครับของ Commander CB 99 นะครับเป็นตัวนี้นะครับเอาวิธีรีเซ็ตเครื่องก็ไม่ยากนะครับ ตอนนี้นะครับความถี่หน้าจอก็จะเป็น หนึ่งห้าสี่ห้าห้าศูนย์ นะครับกับ หนึ่งหกแปดสองเจ็ดห้า นะครับพอรีเซ็ตเสร็จนะครับหน้าจอพวกนี้นะครับมันก็จะหายไปนะครับ ก่อนที่ท่านจะรีเซ็ตนะครับแนะนำนะท่านจดข้อมูลเอาไว้ก่อนนะครับพอ คืนค่าโรงงานหรือรีเซ็ตเสร็จนะครับค่อยมาบันทึกเข้าไปใหม่นะครับการรีเซ็ตนะครับ ย่านช่องแดงนะครับ หนึ่งถึงหกสิบ ช่องนะครับมันไม่หายนะครับมันก็ยังอยู่นะครับยังอยู่นะครับส่วนข้อมูล ที่เอาเข้าไปใหม่บันทึกเข้าไปใหม่มันก็จะหายหมดนะครับข้อมูลมาตรฐานนะครับย่านแดงหนึ่งหกสิบก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับวิธีรีเซ็ตเครื่องก็ไม่ยากนะครับจะกดอยู่สองปุ่มนะครับก็คือปุ่ม F แล้วก็ปุ่มโมนิตัวนี้นะครับสองปุ่มกดแช่ไว้แน่นๆนะครับทำพร้อมกันนะครับปิดเครื่องครับวิธีรีเซ็ตนะครับปิดเครื่องครับปุ๊บ กด F กับ โมนิแน่นๆแช่ไว้พร้อมกันแล้วก็เปิดเครื่องนะครับเอากด F โมนิแช่ไว้พร้อมกันแล้วก็เปิดเครื่องครับปุ๊บให้มันขึ้นเวทเอ้ยคุณรีเซ็ตอ่าก็ปล่อยมือนะครับตัวนี้นะครับ
Formatting.
มันขึ้นรีเซ็ตเสร็จแล้วให้กด F หนึ่งทีครับปุ๊บอ่าแล้วกดลูกศรขึ้นครับปุ๊บ มันเป็น วี เอฟ โอ นะครับ กดลูกศรขึ้นอีกทีมันเป็น Full นะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับเลือกตัวนี้นะครับอ่าเพื่อจะคืนค่าโรงงานนะครับอ่าเสร็จแล้วอ่าไม่ทันนะครับเอาใหม่นะครับ กด F อ่าต้องกดให้ทันนะครับไม่งั้นเราก็จะทำใหม่นะครับ กด F กดโมนิแช่ไว้แล้วก็เปิดครับปุ๊บอ่าขึ้นรีเซ็ตแล้วก็ปล่อยมือครับอ่า
Formatting.
กด F เป็นหนึ่งทีครับอ่าแล้วก็กดลูกศรขึ้นให้เป็น full นะครับ full เสร็จแล้วกด F หนึ่งทีครับปุ๊บอ่ามันรอรอสักครู่นะครับ ปุ๊บ อ่าเห็นไหมครับความถี่หนึ่งห้าห้า
Power on.
อ่าเมื่อกี้เนี่ยกับหนึ่งหกแปดเนี่ยหายไปแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับทั้งหมดก็คืนค่าโรงงานเรียบร้อยนะครับก็ยังเหลือแต่อ่าย่านอ่าแดงนะครับที่ยังอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวให้ชมย่านแดงนะครับปุ๊บ
Channel
อ่านี่เห็นไหมครับยังอยู่ย่านแดงเห็นไหมครับหนึ่งสอง
one,
สามเห็นไหมครับอ่าอ่าย่านแดงย่านมาตรฐานนะครับมันก็ยังอยู่นะครับ
two, three, four.
ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ